สนับสนุนโดย Ultra Soul Shop อยากได้ของเล่นเหรอ ลองติดต่อเข้ามาดูสิ สวัสดีครับกลับมาพบกับเกม Ultraman Nexus กันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะฮะต่อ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  <coughs> นะก็ตอนนี้อาการหวัดอะไรต่างๆผมก็เริ่มจะดีขึ้นมาอีกหน่อยแล้วนะฮะขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับผมก็เสียงผมก็เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วล่ะนะก็จะมาเล่นตัวตัวนี้แล้วมั้งถึงแล้วมั้งไอตัวนี้เล่นไปแล้วเนาะเล่นนานจนลืมโอเคตัวนี้แหละนะ dark zagi เรียกว่าเป็นตัวเรียกว่ายังไง last boss ในซีรีส์ Ultraman Nexus นะฮะต้นเหตุของทุกอย่างนะครับผมแต่ว่าเปิดตัวออกมาได้ค่อนข้างจะกากนิดนึงนะฮะแพ้โนอาแบบราบคาบสามหน้าแกนี่มันไร้ประโยชน์สิ้นดีตายซะเฮ้ยเฮ้ยไอพวกสมุนที่ไร้ค่าตายซะตายซะคิดไม่คิดถูกหรือคิดผิดที่สร้างเอ้ยที่สร้างแกะขึ้นมาเนี่ยฮะฮะฮะเอ้ยเฮ้ยเออเออเฮ้ยเออไอพวกริ้วล้อมานี่เออนั่นแหละโอ้เฮ้ยพลังคลื่นเต่าสีแดงสีแดงนี่คือจะอยู่ในภาค จี ที หรือคือเป็นชื่อคลื่นเต่าสิบเท่าใครดูใครเคยดูจะทราบนะครับผมอ่าไอตัวไรประโยชน์ไอตัวไรประโยชน์เอออ่า <laughs> คนไร้ค่าอย่างแกก็ตายไปซะ <laughs> เรียกว่ามาเก็บ เอ่อ เรียกว่าไง ไอ้พวกตัวที่ไร้ประโยชน์นะฮะ ผู้ร้ายตัวนี้นะครับผม ตัวโจรเลย ตัว ตัวบอสเลยนะฮะ <coughs> แกอีกตัวหนึ่งโพบอย อุตส่าห์ไว้ใจให้โพบอย แต่ก็ทำงานไม่ได้เรื่อง ตายซะไอ้พวกริ้วล้อมาอีกทีนึง เออทำกับเจ้านายแบบนี้เหรอฮะทำกับเจ้านายแบบนี้เหรอฮะนี่นะฮะทำกับเจ้านายแบบนี้เหรออ๋อตายซะไอตัวหน้าขยะแขยงฮ่อนี่เท่กว่าของโนอาเยอะ <laughs> เอาละเดี๋ยวเวลาไปเก็บกวาดเจ้าตัวต่อไปแล้ว <laughs> ไม่นึกเลยว่าจะมาเจอตัวแกในสภาพเละเทะแบบนี้ อ้าวนึกว่าจะโจมตีเข้ามานี่หลอกกันอย่างนั้นเหรอ <laughs> สภาพแกในตอนนี้นะไม่ควรค่าให้ต่อสู้เฮ้ย กำลังโม้อยู่เลย น้อย <laughs> ตัวแกในสภาพนี้นะไม่มีค่าให้สู้เลย เจอกันคราวก่อนแกยังดูดีกว่านี้เยอะ พอแกใช้ระเบิดนั่นแหละอันนี้เป็นเนื้อเรื่อง ที่โนอาสู้กับ dark zagi ก่อนจะเข้าเนื้อเรื่องซีรีส์อุลตร้าแมนเน็กซัสนะครับที่โนอาระเบิดตัวเองอะนะฮะ <laughs> ทีนี้แหละจะได้ฆ่าแกอีกรอบสักทีหนึ่ง อ๋อ เฮ้ย ตายซะเจ้าพระเจ้า ในร่าง <laughs> ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> เจ้าพระเจ้าในร่างเละ <laughs> แกอีกตัวหนึ่ง เหมือนจะโผล่แต่ก็ไม่ได้โผล่ข้าเองก็ลืมเหมือนกันตายซะตัวไร้ประโยชน์ เออทำกับเจ้านายแบบนี้เหรอฮะ อุตส่าห์เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กป้อนข้าวป้อนน้ำ มานี่ไอ้ริ้วล้อเออ อ๋อ ไอ้พวกไม่รู้จักบุญคุณตายซะอุ้ย พลังขึ้นเต่าสิบเท่าอ่ะ นี่นี่นี่เออเออ เออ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 มั่วแล้วมั่วเออ อะไรอะไรรู้รู้เลี้ยงดูปูเสือแกมาฉันรู้ทางแกหมดแล้ว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาคลื่นเต่าสิบเท่าไปกินอีกทีนึง ฮ่า ฮ่า เรียบร้อย ตายซะ <laughs> ในที่สุดคือฆ่าแกได้สักที อืมไอตัวหายตัวได้นี่ก็เหมือนกัน เหมือนจะเก่ง อ้าวไม่เจอโนอาเหรอโธ่เซ็งเลยนึกว่าจะเจอคู่ปรับเก่าซะหน่อย มันไม่เหมือนภาคสามมาที่ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวแบบตัวคู่คู่ของแต่ละตัวอันนี้ไม่ใช่เลย อืมสุ่มมาอย่างนั้นนี่นี่ เออเก็บกวาดให้เรียบร้อย นี่นี่อยู่นั่นใช่ไหม อยู่นั่นใช่ไหมเฮ้ย ทำกับเจ้านายแบบนี้อย่างนั้นเหรอ อภัยให้ไม่ได้ ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกิน มันกินซะแล้ว โอ้โห บังอาจ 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 บังอาจนักนะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ไม่แน่แก บังอาจทำ Color Timer ฉันกระพริบ แกต้องตาย อืม อะไร รู้ทางหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว อ่า ตายได้แล้ว ไอ้ตัวลิ้นยาว ไอ้ตัวไร้ประโยชน์นี่ อ่าสวย เสียง Color Timer จะแบบเหมือนคนเอากองมาตีกันข้างหน้า <laughs> ไอ้พวกไร้ประโยชน์นะ ตายตายกันให้หมดเลย เออ จบแล้ว เหมือนจะสั้นไปนะ combo มันก็แรงไงไอ้ dark zagi นะครับผมได้เลยไหมเนี่ย ไม่น่าได้มั้ง ยังไม่ได้ ต้องเล่นตัวให้ครบก่อนนะนับปีศาจด้วยนะฮะ อ่ะโอเค พวกฝั่งอุลตร้าแมนตัวร้ายกับตัวดีก็หมดแล้ว เอ้ย ตัวดียังไม่หมดเหลือร่างแอนแฟนิกที่ยังไม่ได้นี่นะฮะ ก็ทีนี้สัตว์ประหลาด ไอ้พวกเนี้ยในเรื่องมันจะเรียกว่าอะไร Space Beast ใช่ไหม แต่ชื่อแต่ละตัวนี่บางทีผมก็ไม่รู้อ่ะ ให้บอกลักษณะมาแล้วกันนะฮะ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอะไร ไอ้ตัวแมงป่องเหรอ อะไรนะ ไอ้ตัวที่มันก้ามปูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็บอกลักษณะมาผมก็รู้นะฮะ รู้จักชื่อแค่ตัวนี้นะคือเดอะวัน นะครับผม แล้วก็ไอ้ตัวหยึกหยุยนะฮะ ตัวสามหน้า ไอ้ตัวที่ถูกลืม แล้วก็ไอ้ตัวลิ้นยาวนะครับ จำลักษณะเอาไว้แล้วคอมเมนต์ขอมาได้นะฮะ ก็ถ้าเกิดขอตัวไหนมากๆก็จะเล่นในคลิปต่อไปเหมือนเดิมนะครับผม อ่าโอเค อ่าโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะที่ตามตั้งต้นจนจบนะครับ ถ้าชอบกดไลค์จะใช่กดแชร์ไม่แคร์ subscribe ไม่พอจะไปกดไลค์เพจนะครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ